ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
นี่มันอะไรกันเนี่ย ค่าจองคอนโดโมดิส ค่า built-in ค่าเฟอร์นิเจอร์ ค่าฟิตเนส โอ้โห ค่าแหวนเพชรอีก ค่าอะไรกันเนี่ย โอ้ค่ากันชัดๆ
ก็แหมเล่นใช้ชีวิตหรูหราสักขนาดนี้ ค่าครองชีพหรือว่า cost of living มันก็ต้องแพงสุดๆนะสิคะ ค่าครองชีพหรือ cost of living นั้นวัดจากค่าสินค้าและบริการนะคะ กรุงเทพของเรามีค่าครองชีพอยู่อันดับที่ 72 ของโลกค่ะ แต่สำหรับในกลุ่มประเทศสมาชิก AEC ด้วยกัน ถือเป็นอันดับ 2 รองจากประเทศสิงคโปร์ค่ะ ดังนั้นกรุงเทพเมื่อเทียบกับประเทศอื่น ๆ ในโลกแล้วก็ถือว่าค่าครองชีพของเราไม่สูงมากนะคะ ถึงได้เป็นเมืองที่คนทั่วโลกต้องการมาท่องเที่ยวมากมาย เพราะว่าจะได้ช็อปแล้วก็ได้กินของถูกค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อัตราค่าครองชีพหรือว่า cost of living นั้นก็จะสูงขึ้นทุกปีตามอัตราของเงินเฟ้อด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะหาเงินได้มากขนาดไหน เราก็ต้องรู้จักเก็บออม แล้วก็นำเงินไปลงทุนที่จะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าด้วยนะคะ เราถึงจะได้รวยรวยรวยมากยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณธนาคารออมสินศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ